สวัสดีจ้า ต้มไก่ ต้มยำไก่เด้อพี่น้อง บัดนี้เอาละ แป้งนัวเฮา น้ำปลา ใส่เข้าไป ต้มยำไก่ใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนก็ตกรินแซะแซะแซะ โอ้ เห็นภาพแล้วก็อยากฮ้องไห้เลยบาดนี้ น้ำสิท่วมเฮือน ซดต้มยำไก่เฮาฮ้อนๆ นะมื้อนี้ ไป เดือดเข้าไป ใส่ใบบักขามอ่อน ต้นมะขาม ใบมะขามอ่อนๆ จ้ะ เดือดโบ๊ะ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  สตีลังกาเวินซะละ ตกออกจากไม้อันโซฟีเพิ่นก็ตุ้มเข้าไปในหม้อแกง โอ้ย สิเมื่อยคักเด้อพี่น้องเอ้ย หม่องทำมาหากินเพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใดดอก เพิ่นพายก็ได้ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อยู่มันไป บ้านดีๆ บ่มีนำเขา เฮาก็อยู่บ้านจั่งซี้ล่ะ อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ อยู่ไป จนกว่าจะหมดลมหายใจ คือเพิ่นว่า ถึงเวลาเฮาก็ไปบ้านเก่าเฮาซั่นล่ะ กินเข้าไป อยู่เข้าไป เดือดบุบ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  ฝนตกพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำฝนแล้วซุมื้อนี้ ตกก็บ่ว่าเด้อ คันมีเฮือนดีๆ คือเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เฮือนก็ยังว่านี่แหละ ต้มไก่ใส่ใบบักขามอ่อน ซดน้ำฮ้อนๆ มีแฮงยาวโลด ส่วงวะโลดอะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สาวแตน สาวแตนเต้นมาดีแฮงแต่สาวแตน ตก ไป พาไปเบิ่งฝนจักหน่อย บ่ท่วมก็อยู่บ่ได้เด้ โต่งน้ำนี่เป็นกะละมังถังแตก จ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อพ่อลูก บ๊ายบาย